ครับกราบสวัสดีนะครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่ และกระต่ายสวยงามเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับจะมาลงกระต่ายนะครับ มี FC เรียกร้องเข้ามาเยอะนะครับ จะมา เปิดแบ่งลูกกระต่ายจะมีสายพันธุ์ไหนมั่งนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ลูกกระต่าย เดี๋ยวต้อง เดินชมก่อนว่ามีสายพันธุ์ไหนเหลือกี่ตัวนะครับ <coughs> ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปเท่าไหร่นะครับสำหรับ FC นกเขาใหญ่ก็รอก่อนนะครับผม <laughs> อันนี้นอนนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ฮอนแลนด์ลอบครับ <coughs> ฮอนแลนด์ลอบเหลือ 3 ตัวนะครับ นี่นะครับ เป็นเพศผู้ทั้งหมดเลย ตัวนี้จะมีตำหนิตรงหูโดนแม่เขากัดนะครับ แต่ฟอร์มสวยใครอยากได้ไปทำพ่อพันธุ์ ไปขุนไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับ ได้เลย นี่ตัวนี้ สวยมากนะครับ ราคาโทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 095-630-1417 เบอร์นี้เชื่อมไลน์ได้นะครับ ไม่ว่า FC นกเขาใหญ่หรือ FC กระต่ายนะครับ ก็ สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ สอบถามกันนะครับนี่ครับ อันนี้สีพอตตี้นะครับ มี 2 ตัวกรงนี้เพศผู้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับ อันนี้อายุเกือบ2 เดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็ 2 เดือนนะครับ ใครได้จากฟาร์มผมไปผมรับประกันความแข็งแรงนะครับกระต่าย นะครับ โอเคอ่ะต่อไปเป็น สายพันธุ์ มินิเล็กขนกำมะหยี่นะครับ นี่ รุ่นนี้มี 4 ตัวนะครับ ใครอยากเหมาทักมานะครับ 4 ตัวผู้ 3 เมีย 1นะครับตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้ อันนี้คู่นี้ผู้นะครับ ใครไม่เกี่ยงเรื่องเพศนะครับ ได้เลย มี 4 ตัวนะครับ อันนี้ก็ 55 วันนะครับ อันนี้ ต่อไปเป็นนิวซีแลนด์ใครถามหานิวซีแลนด์อยู่นะครับ นี่กรงนี้ มี 4 ตัวนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ผู้ 1เมีย 3นะครับ พร้อมขุนทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ เป็นกระต่ายลูกร้อยนะครับ อันนี้ยังไม่ถึง 2 เดือนนะครับ 50 วันตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่จริงนะครับ อันนี้ นี่นะครับ พร้อมเอาไปทำสายได้เลยนะครับ นี่ครับนิวซีแลนด์100นะครับ ท่านใดที่รออยู่นะครับ ผมก็ไม่มีเวลาลงคลิปให้ดูสักทีเนาะบางท่านก็รอติดตามใน YouTube นะครับ ไม่รู้ว่า เพจหรือเฟซชื่ออะไรนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ นิวซีแลนด์มี 4 ตัวนะครับ มี 4 ตัวเท่านั้น ผู้ 1เมีย 3นะครับ คุ้มเลยใครได้ไปแต่ผมให้ราคาพิเศษจุดนี้นะครับ ต่อไปเป็นใจแอนนะครับ ตัวผู้ใครรอใจแอนอยู่นะครับ นี่2 เดือน 5 วันนะครับ น้ำหนักโลกว่าๆละใครอยากได้ไปทำพ่อพันธุ์นะครับ ไปขุนไว้ทำพ่อพันธุ์นี้กำลังถ่ายขนเป็นกระต่ายวัยรุ่นหน้าเขาจะเป็นสามเหลี่ยม ตัวนี้สีชินชิล่านะครับ ใหญ่นะครับ อันนี้สีขาว สีขาวมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ นี่คนนี้ก็ใจแอนนะครับ ไม่ใช่นิวซีแลนด์นะครับ นิวซีแลนด์เขาจะตาแดง อันนี้ใจแอน อันนี้กระต่าย2 เดือน 5 วันนะครับ นี่ใจแอนผู้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีกรงนี้อีก2ตัว นี่นะครับ ตัวเบลอเลย นี่นะครับ นอน อันนี้เป็นพ่อของเขานะครับ ใครอยากได้ไปทำพ่อนะครับ ไปทำสายไปผ่าสายนะครับ ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใจแอน มีทั้งใจแอน นิวซีแลนด์ กำมะหยี่ แล้วก็หลอบ ส่วนไทยหมดนะครับ ตอนนี้ไทยหมด ND ก็หมดนะครับ ND ก็อันนี้รอส่ง นี่นะครับ ชุดนี้รอส่งเจ้าของเขา ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เราไปชัยนาท เดี๋ยวไปดูกำมะหยี่อีกชุดหนึ่ง นกเขาก็ขันทั้งวันนะครับ <laughs> นกเขา FC นี่นะครับ นี่ชุดนี้ใครพร้อมยกได้เลยนะครับ มี5ตัวนะครับ ผมเช็คเพศดูมีเมีย2ตัวผู้3นะครับ ยกได้แยกได้นะครับ ราคาก็จะต่างกันนะครับ อยู่ที่ความพอใจของท่านนะครับ นี่ พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งชุดนี้ ผมยังไม่ได้แยกออกจากแม่เลย กินอาหารเป็นแล้วนะครับ นี่หลายท่านถามมินิเล็กเหมือนกันนะครับ ขนกำมะหยี่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้น่าจะตัวเมียตัวนี้ แล้วก็ตัวขาวๆนะตัวเมีย นอกนั้นจะเป็นตัวผู้นะครับ ลายๆราคาถูกนะครับ กระต่ายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ดูกินน้ำเป็นละ ฉลาดนะครับ น่ารัก ขนนิ่ม ขนเหี้ยน ใครแพ้ขนนี่ก็เลี้ยงได้นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ อันนี้เป็นแม่ของเขานะครับ สะอาดครับ ผมอันนี้เป็นกรงชุดใหม่นะครับ พื้นพลาสติกอย่างดีนะครับ สำหรับเลี้ยงกำมะหยี่โดยเฉพาะเลย นี่ดูกรีดขนตาด้วย นี่น่ารักมากนะครับ ไม่ค่อยได้จับเขาเท่าไหร่ <laughs> มันเยอะจัดนะครับ เล่นไม่หมดนะครับ ถ้าลูกค้าได้ไปก็คุ้นอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าไปก็ต้องเล่นเนาะผมมันเยอะนะครับ ดูครับ <laughs> มันเล่นไม่หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์กำมะหยี่นะครับ ใครอยากได้ลายวัวต้องรอก่อนนะครับ ลายวัวชุดต่อไปจะมีกี่ตัว มีตัวเดียว นี่ลายวัว แล้วก็วัวส้ม นี่นะครับ นี่ยังไม่หย่านมนะครับ อันนี้คือชุดพร้อมจำหน่าย ชุดอันนี้ชุด 35-40 วันนะครับ ชุดนู้น 55 วัน แป๊บเดียวโตเกินกันเยอะเลยนะครับ กินเก่ง โตไวนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับสำหรับมีเล็กขนกำมะหยี่นะครับ ตอนนี้ไทยหมดนะครับ ใครอยากได้ไทยรอก่อนนะครับ นี่นะครับ หลับก็เหลือ3ตัวนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งไล่ผสมไปเกือบหมดละ เดี๋ยวให้ชมลูกกระต่ายคลอดใหม่ด้วยวันนี้นะครับ นี่ ชุดนี้มี อันนี้เป็นไทยนะครับ ไทย นี่ลายวัว แม่ละห้าละหก แม่ละหกตัว เฉลี่ยออกมาละ นะครับ นะครับ ใครอยากทราบอะไรก็เม้นต์มาเนาะ เดี๋ยวผมจะได้ทำเป็นคลิป ผมบางทีผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> เวลาถ่ายคลิปแล้วนึกไม่ออกว่า FC ถามอะไรมานะครับ อันนี้เพิ่งผสมไปเมื่อสักพักนี้นะครับ เป็นกระต่ายไทยนะครับ แถวนี้ อันนี้กรงเปล่านะครับ FC มาจัดไปหมดแล้วกระต่ายนะครับ 50-60 ตัวนะครับ อันนี้รอคลอดนะครับ รอคลอดวันที่ 20 นี้นะครับ ท้องเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่ครับ กระต่ายท้องมันก็จะร้องหวงตัวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ท่านใดสนใจสายพันธุ์ไหนก็ทักมาเนาะ นี่เดี๋ยวให้ชมพ่อพันธุ์นิวซีแลนด์ อันนี้เป็นพ่อ ของตัวเมียสามตัวนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวผู้จะเป็นลูกของอีกตัวหนึ่ง มันจะผสมกันได้นะครับ ผมจะไม่ให้เลือดชิดไปนะครับ ถ้าใดได้ไป นี่ตัวผู้จะเป็นลูกของเจ้ายักษ์นะครับ ใหญ่มากตัวนี้ นี่นะครับ เจ้ายักษ์ใหญ่นะครับ นี่ลูกเขา นี่ใจแอนชุดสองนะครับ ไม่รู้หลอยทับกันตอนไหนอีก ว่าจะพักท้องไว้นะครับ ออกมาเรี่ยราดก็เลยจับใส่ตะกร้าไว้ ก็เลี้ยงลูกดีเหมือนเดิม ได้ห้าตัว ชุดนี้ ชุดที่สอง รุ่นน้องของชุดนี้นะครับ ใจแอน อันนี้เป็นตัวผู้ยกคอกเลย นะครับ ไม่มีตัวเมียเลยนะครับ นี่นะครับ นิวซีแลนด์ เมียสามผู้หนึ่ง ใครสนใจจับได้เลยนะครับ แล้วก็ใจแอนนะครับ ราคาเบาๆ สนใจทักมาสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะปิดคลิปไว้เนาะ เพียงแค่นี้ กระต่ายไม่เยอะนะครับ หลอบก็มีสาม นี่นะครับ สำหรับเบอร์โทร 095-630-1417 นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมจะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สุทธิประภาฟาร์มกระต่ายเพชรบูรณ์ครับผม สวัสดีครับ